คนวันนี้ผมจะมารีวิวสไตล์คุโรนะระดับ Epic นะครับ ไปอย่างรวดเร็ว วันนี้ผมจะมารีวิวในเซิร์ฟ โอ้ย ผมจะมารีวิวในเซิร์ฟรวมนะครับ เดี๋ยวเซิร์ฟนี้มีคุโรนะตัวจริงเนี่ย ใช้โหดๆนี้แบบเสียนะ ถ้าคุณกำลังมองหา ID Map Blue Lock Rivals ในราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำครับ iteelek มีหลากหลาย ID ให้เลือก มีทั้งดอน ซาเอะ ชิโด ลิน ไอคุ ยุกิมิยะ แล้วก็คุนิกามิ และอื่นๆอีกมาก แล้วก็ยังมีอิซางิระดับ World Class ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยครับ ต้องมีบอลก่อน skill แรก นี่เดี๋ยวมาดู skill V กันก่อน แย่งบอลจากขาเลยนี่ เอาเรื่องแบบมันแบบเป็นการชาร์จแล้วก็ steal อะ charge steal skill นะผมก็ต้องส่งให้เพื่อนแต่เพื่อนก็จะส่งมาแบบการันตีบอลอะได้บอลอะเอ้าเขาใช้ charge steal ใส่เหมือนกันเอ้ยมันคุโรนะไอ้นี่มันก็ใช้คุโรนะเอ้ย กูชาร์จบ้างสวยสวย เปิดเอาเอ็กปัง ยืดเส้นยืดสาย skill เวงนี่แบบเหมือนว่ามันจะ bug อยู่หรือเปล่าหรือเขาแก้แล้ววะทีนี้ผมก็มารีวิวช้าพอตัว นะกด pilot อะไรวะ too far คืออะไรวะ ไกลเกิน อะไรคือ นี่คือส่ง แล้วก็บังคับส่งอ๋อ วิ่ง อ๋อไม่เข้าด้วย คุโรนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill อีกรอบครับ skill C ครับคือ skill ส่ง one two ครับแต่ต้องส่งให้ทีมเดียวกันนะครับคือแบบ คือมันแบบส่งไปแล้วแบบบังคับส่งกลับครับแบบบอลมันจะตามติดแบบถึงวิ่งไปไหนมันก็จะแบบ ส่งให้ได้ครับแบบไม่สามารถขัดได้เลยครับคือว่าแบบโกงครับต่อไป skill V เป็นการแบบแย่งบอลนะครับแย่งบอลจากคู่ต่อสู้แบบเหมือนแบบเป็นแบบ charge steal ครับ ส่วน ulti ครับจะเป็น skill ยืดเส้นยืดสายอีก เนี่ยพอมันต้องส่งกัน skill มันจะยังใช้ไม่ได้ครับคือแบบมันต้องแบบมีเป้าหมายให้เลือกนะครับ พอแบบมันมีเป้าหมายให้เลือกใช่ไหมครับแล้วพอเรากด skill C ไป มันก็จะเป็นแบบการส่งให้แล้วแบบไม่ต้องส่งกลับมามันเป็น skill 1แล้วพอเรากด skill 2มันก็จะส่งกลับมาเราก็สามารถทำประตูเองได้ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ ช่วงนี้คนดูน้อยมากเลย บ๊ายบาย